สวัสดีครับ ผมโชคครับ วันนี้อ่าเรามาเที่ยวตลาดนัดโคกระบือพะเนียดนะครับ ตลาดนัดวัวพะเนียด วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์พาชมตลาดนัดวัวเนื้อนะครับ ที่พะเนียดครับ ตลาดนัดพะเนียด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีวัวมากมาย พอดีว่าวันนี้ผ่านมาพอดีครับ อ่า ทางฟาร์มเรา ผมได้รับมอบหมายจากประธานสหกรณ์โคนมไพนกยุง ให้มาประชุมเสวนา อ่า โคนมภาคกลางครับ ที่สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กสวนมะเดื่อ ก็เลยผ่านมาพอดี แล้วได้มาดูวัวผ่านตลาดนัดวัวพะเนียดพอดีครับ ก็เลยแวะมาดูแล้วก็มาซื้อเชือกครับ มีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ พวกเชือกวัวครับ พวกเข็มพวกอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแวะ แวะมาดูครับ แต่เรามาดูวัวกันนะครับ ว่ามีวัวอะไรบ้าง
สองอันลืมแล้วว่า
ครับ ครับ
ซื้อไปสองอันมา
วัวเยอะแยะหมดนะครับ
ต่อเก่งจริงๆถ้าถ้าตามที่ต่อได้สร้างตึกได้ทั้งหลายหลังนะเนาะเนี่ยซื้อขุมแม่เขายังลืมเลยว่าซื้อไปเท่าไหร่
วัวเยอะนะครับ ตอนนี้วัวเริ่มทยอยเข้ามาครับ แล้วก็ออกไปก็มีครับ ตลาดนัดวัวพะเนียดครับ ตลาดซื้อขายก็ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งครับ เอ้ย หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งครับ ก็คนก็เริ่มทยอยมาดูกันนะครับ ตอนนี้ตลาดวัวเนื้อก็กำลังดีอยู่ครับ วันนี้ มาเรื่องโคนม เสวนาโคนมภาคกลาง
นั่นแหละ
ครับเลยแวะมาดูวัวเนื้อครับ
เดี๋ยวพวกเรา เออสองโตแล้วก็อยู่บ้าน
ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับมีประชุมสามโมงครับ